เราถูกสอนและท่องกันมาอย่างนมนานว่า ไส้ติ่งเป็นเพียงอวัยวะที่ไร้ประโยชน์ เป็นเศษซากของวิวัฒนาการที่เราจะตัดทิ้งไปตอนไหนก็ได้ แต่การวิจัยล่าสุดพบความจริงที่จะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของเราไปตลอดกาล นักวิทยาศาสตร์พบว่า ไส้ติ่งเป็นแหล่งอาศัยของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ มันจึงมีหน้าที่ช่วยเติมจุลินทรีย์ชั้นดีในระบบทางเดินอาหารในช่วงที่เราเจ็บป่วย ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ไส้ติ่งยังมีเซลล์ประสาทมากกว่าไขสันหลังทำให้สามารถประสานงานการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างอิสระ และส่งสัญญาณไปยังสมองได้ อวัยวะขนาดเล็กนี้กำลังกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในระบบสื่อสารระหว่างลำไส้และสมอง การผ่าตัดเอาไส้ติ่งออก จึงอาจทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากปัญหาทางเดินอาหารได้ช้าลง และอาจทำให้การสื่อสารที่สำคัญระหว่างลำไส้และสมองอ่อนแอลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งระบบภูมิคุ้มกันและสุขภาพทางระบบประสาท ไส้ติ่งจึงไม่ใช่แค่อวัยวะที่ล้าสมัยและไร้ประโยชน์อีกต่อไป แต่อาจเป็นหนึ่งในแนวหน้าของผู้พิทักษ์ที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย ที่เพิ่งจะเผยความสำคัญที่แท้จริงของมันออกมา